สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดหรือว่าเจ็ดสองเจ็ดนะครับมีพระสวยๆยี่สิบเจ็ดรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบสามรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาท ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นรายการพิเศษรายการองค์ละสามร้อยบาท เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวครับแอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม โอ โอ อาร์ เอ เอ็ม สอง นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่เจ็ดสองเจ็ดเลยนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตีสี่เป็นต้นไปเลทยังไงก็ไม่เกินตีห้าของทุกๆวันนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่หนึ่งเนื้อออก ขาวมีคราบแป้งนวลๆนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับใครปิดแล้วส่งของทุกวันนะครับจะไม่ตกค้างนอกจากว่า คนปิดจะให้ส่งวันไหนก็ได้นะครับนี่ แต่ถ้าเกิดว่าปิดแล้วผมจะส่งเลยนะครับทุกๆวันนะครับนี่รายการที่หนึ่ง รายการที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่เนื้อหาพิมพ์ทรงก็จัดจ้านนะครับเนื้อออก เหลืองนิดๆค่อนข้างจัดนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงก็ ชัดเจนนะครับ พระนี้มวลสารออกเยอะๆหน่อยนะครับนี่มีเม็ดดำๆค่อนข้างเยอะนะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ แต่นี่เนื้อหาพิมพ์ทรงมีคราบกุนะครับพระมีคราบกุนะครับครั้งนี้นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับมีคราบกุนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า ก็เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้ออกน้ำมันนิดๆนะครับเป็นขาโต๊ะนะครับแต่พระนี้มีกระเทาะบนนะครับมี ผมว่าเขาหลุดออกจากกันนะครับแล้วเจ้าของต่อกาวไว้นะครับนึงครับในช่วงนี้นะครับ น่าจะหักออกจากกันนะครับแต่เขาชนกาวไว้นะครับเป็นหลังยันน้ำเต้าไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับออกผงน้ำมันนิดๆนะครับเป็นเกจินะครับนี่รายการที่ห้านะครับ รายการที่หกเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับเขียนว่าพระพุทธอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นเหรียญ กิ่งถือดอกบัวหรือว่าพระพุทธนั่งบัวนะครับอุ้มบาทนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ดีกว่านะครับเขียนว่าด้านหลังนะครับเขียนว่า อายุวัฒนมงคลนะครับแปดสิบห้าปี สมเด็จ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับปีหกสี่นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เสมาสวยๆเลยนะครับ รายการที่เจ็ดก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ เป็นเหรียญกลมแล้วก็ เป็นเหมือนดอกบัวนะครับเป็นกงจักรแบบนี้เลยนะครับเขียนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้เหมือนกันนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นพระพรหมบัณฑิตนะครับ อายุครบหกสิบปีนะครับ เขียนว่าอย่างนั้นวัดประยูรวงศาวาสนะครับ วัดประยูรวงศาวาสนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นเหรียญสวยๆเลยนะครับเป็นกงจักรนะครับหลังพัดยศนะครับ รายการที่แปดเป็นล็อกเก็ตรุ่นเก่านะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นงานโบราณนะครับขอบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับลงสีด้านหลังเป็นพระ ประจำวันอังคารนะครับใส่ญาตินะครับขนาดห้อยคอได้นะครับเป็นงานเก่านะครับ รายการที่แปดนะครับรายการที่เก้า เป็นพระลีลายืนนะครับข้างเม็ดนะครับเนื้อดำนะครับสูงประมาณสองนิ้วนะครับ ลงรักนะครับเก่านะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเกจิหรือกุไหนนะครับพิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่รายการที่เก้า รายการที่สิบ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนแต่พระนี้มีเจ้าของทำร่วงนะครับนี่แตกนะครับ แตกนี่เลยนะครับสองสามท่อนเลยนะครับแต่เขาต่อกาวไว้แต่ผมดูว่าเก่าดีนะครับเผื่อท่านใด สนใจแล้วไปซ่อมได้นะครับเขาอยู่ครบนะครับอยู่ครบนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับหลังหนุมานนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นเนื้อผงนะครับเป็นยันสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นช่องช่องช่องแล้วก็มียัน ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นด้วยเป็นของผมดูว่าเป็นของมงคลนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระพิมพ์โคนสมอพิมพ์เล็กนะครับเป็นเนื้อออกเนื้อดินนะครับ เล่นกันเป็นกุวัดข้างคาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพิมพ์นี้นะครับ โคนสมอกุวัดข้างคาวนะครับรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นพระ ค่อนข้างเก่านะครับแต่ไม่ทราบที่นะครับนั่งแบบนี้นะครับ มีลาลักษณ์นะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับเขียนว่าหลวงพ่อพิงค์นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูนะครับ ลพบุรีปีสองศูนย์นะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบหกก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับวัดพิกุลทองนะครับครึ่งองค์แบบนี้นะครับ ปีสามห้านะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ โรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับสมทบทุนโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญรูปไข่รายการที่สิบหกรายการที่สิบเจ็ดก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ รุ่นหายห่วงนะครับ หลวงปู่ทองพูนนะครับหลวงปู่ทองพูนนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นเหรียญออกฝาบาทสวยๆเลยนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญกระไหลทองลงยานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับเสมานะครับกระไหลทองลงยานะครับ รุ่นสุขใจนะครับวัดเจริญราษฎร์บำรุงนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับหลวงปู่แพ้วนะครับ ปู่แพ้วปาวโลนะครับรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้า เป็นเสือนะครับเป็นเสือแต่ผมดูเขาเป็นกระไหลทองมีห่วงนะครับ มี เชือกแล้วก็มีตะกรุดเป็นแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้นะครับ ความยาวของเสือนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ความยาวของเสืออยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วขนาดห้อยคอได้แปลกดีนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับมีตะกรุดให้หนึ่งดอกนะครับรายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบ เป็นเลี่ยมโบราณเก่ามานะครับเป็นพิมพ์นั่งแบบนี้เป็นพิมพ์ขุนแผนสองหน้านะครับเป็นทองแดงนะครับอยู่ในกรอบ แปะตังเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ อาจจะเหลือไอ้พลาสติกอาจจะมัวหน่อยนะครับแต่เหรียญยังสวยอยู่นะครับ เป็นขุนแผนสองหน้าเนื้อโลหะนะครับขนาด ไม่โตมากนะครับสูงที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระกล่องมั่งนะครับเป็นพระไพลีพินาศวัดบวรนิเวศนะครับเป็นรูปหยดน้ำนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เป็นพระ ไพลีพินาศวัดบวรนะครับ แกะให้ดูนะครับ พยายามแกะดีๆนะครับเพราะไม่ค่อยได้ แกะออกมานะครับสวยๆเลยนะครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปหยดน้ำสวยๆเลยนะครับไพลีพินาศวัดประวรนะครับ อยู่ในกล่องเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบสองก็เป็นพระกล่องนะครับ เป็นพระรูปเหมือนนั่งในใบโพหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ เป็นเนื้อขาวนะครับ แกะลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี่นะครับให้ดูอย่างนี้นะครับ กลัวแกะแรงก็จะเป็นนี่นะครับด้านหลังครับเป็นยันของท่านนะครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับมาในพร้อมกล่องเลยนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ สมุทรสงครามนะครับรายการที่ยี่สิบสามก็เป็นพระกล่องนะครับเป็นชินราชนะครับรุ่นมงคลโภคทรัพย์นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นหล่อลอยองค์เนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยๆเลยนะครับลอยองค์นะครับมีค่าแป้งนะครับ มีนัมเบอร์มีหมายเลขมีตอกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ขนาดห้อยคอได้นะครับ มีแป้งเจิมนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ ชินราปีสี่สิบออกวัดท่านเลยนะครับพิษณุโลกนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่เป็นรายการพิเศษองค์ละสามร้อยนะครับเริ่มรายการที่ยี่สิบสี่เลยนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จนะครับเก่านะครับ เนื้อผงลงรักลงทองนะครับอยู่ในกรอบไม่ใช่เงินนะครับกรอบชุบนะครับแต่เนื้อค่อนข้างจะจัดมากนะครับ นี่เอาสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ใครอยากดูผม แกะให้ดูได้นะครับ นี่นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยนะครับรายการที่ยี่สิบห้าก็สามร้อยบาทนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ ลอยองค์นะครับพิมพ์คล้ายๆเบ้าทุบนะครับนี่กรอบมีแตกนิดนึงนะครับส่วนสูงนะครับอยู่ที่ นิ้วเศษๆเลยนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับเดี๋ยวผมอ่านนะหลวงพ่ออะไรนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับหล่อเบ้าทุบนะครับรูปเหมือนท่านแบบนี้เลยนะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับ รอยองค์พร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับแต่พลาสติกมีแตกหลังนะครับสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบหก เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอยู่ในกรอบสเตนเลสแบบนี้เลยนะครับขนาด ห้อยคอได้ ตั้งหน้ารถได้แต่องค์เขาค่อนข้างจะโตนิดนึงนะครับส่วนสูงที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี่เป็นนำเสนอเลยนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเหรียญเสมานะครับ เป็นกรอบชุบสวยๆเลยนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับนี่ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ กระไหลทองนะครับเป็นกระไหลทองนะครับสวยๆเลยนะครับ แกะยากนิดนึงนะครับรอแป๊บนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญอย่างนี้เลยนะครับเป็นเหรียญเสมากระไหลทองสวยๆเลยนะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ครบนะครับ ยี่สิบเจ็ดรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ